สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างครับ เที่ยวแรกแหกหมานเลยครับ <laughs> จมทั้งสองคันเลยครับ โอ้ย เป็นจะได้ล่ะเที่ยวแรกดับ <laughs> โอ้ จมทั้งสองคันเลยครับเนอะ เดก้าเราก็จมเหมือนกันครับ นี่ พระเอกเราก็ คูปต้าครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สองครับ โอ้ เป็นเที่ยวแรกซะด้วยครับ ตอนแรกก็คิดว่าเป็นดิน แบบ แข็งนะครับ พอถอยมาก็นู่นนะครับ ไปครึ่งล้อเลย เฮ้ย <laughs> อะ เสียตูดีแล้วครับ ไม่กล้าเรา เอ เทโลดเทโลด เออ อ่ะ คันนี้ขึ้นแล้วครับ เทเลย มาดูเจ้าเดก้าหน่อยครับ เทครึ่งหนึ่ง อ๋อ อุ้ยเทหมดเลยเหรอ เมื่อกี้ชายน้อยก็ หัวเราะครับว่า ติด เจ้าของก็ติดเหมือนกันครับ ฮะ <laughs> เออ แต่คันนี้ไม่ค่อยติดแรงครับ เอาเอาดินออกก่อนครับ เที่ยวแรกแหกมันเนาะ <laughs> โอ้ อ่ะ คันนี้ก็เสียท้ายเหมือนกันครับเสียตูดนะครับ เอ้ยโอ้ย ก็ ที่เทก็ใกล้ๆสระนะครับก็ ดินน่าจะอมน้ำนะครับเพราะว่ารถเรามันหนักครับ อู้อู้ ไปถึงเว้ย อันนี้มาจำไว้ก่อนมันบ่ เออ โน่นเลยสิบล้อเสียนุ่มมานี่ เออก็จะเป็นสระครับ ดินอาจจะ อมน้ำนะครับเพราะว่า รถหนักซะด้วยครับเออ ไปเดี๋ยวไปครับ ใช้น้อยดีกว่าครับ ไอ้ยะ
อ่า มันจะหาโมงเลยนาทีเดียว
ไอ้ยังเอาอีกเที่ยวนึง
มันอีกวันเท่านึง
เออ
มันคำแล้วจะไปพุ่นอยู่ที่บางบุรีอีกดิ
เนี่ย เที่ยวแรกแหกหมาน
เรื่องว่า
<laughs> เออโอ
ร้านเนี่ย ตามห้องยังไงมายัง้เกือบจมอ่ะ
ยนี่ ก็เบิ่งคือว่ามัน บ่ค่อยว่าดินมันก็แข็งอยู่เด้แต่ว่ารถเฮามันหนักเนาะ
แข็งแต่หนาพี่ แข็งแต่หนา ดิ้นสมองกันทีเลย
เออ
ชิบหล่อมากนะ
โอ้ยนอนเลย
อีเขาลิงดีเลย
เสียนมยังบอกเลยว่าสิบล้อเข้าได้ไหมครับก็ถ้ามาก็ เรียบร้อยครับ ทางเขาก็จะเป็นป่ายางครับพี่น้อง อู้ สิบล้อมานี่กิ่งอ่า ต้นยางนี่หักหมดเลยนะครับ ขนาดหกล้อจะ วิ่ง ยังชนนะครับ ดูครับ เออ
เป็นแตกหมด
อู้ เมิดมื่อนี้
ตัดถือแท้เรียน
<laughs> อ่ะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ